โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Bleach Soul Reaper เช่นเคย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาดาบฟันวิญญาณนะครับ เพื่อที่จะรอทำอุนคิโอล่านะครับ คือเราจะได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับดาบฟันวิญญาณของอุนคิโอล่าเนาะสำหรับคนที่ดองใบสุ่มไว้นะครับ รอทำอุนคิโอล่า4ดาวเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะได้บังไคของอุนคิโอล่าเนี่ยแถมขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือการปลดล็อก Resurrection นะครับขั้นแรกของอุนคิโอล่านะครับเราเข้ามาที่โหมดตรงนี้ครับผม Ultimate Shadow นะครับ มันจะเป็นโหมดนี้นะครับ ถ้าเราเล่นถึง 100 แต้มเนี่ย เราจะได้เป็นเศษตัวละครครับผม 15 เศษนะครับ ในเศษเนี้ยมันก็จะมีในส่วนของตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีแล้วกันเนาะ ในส่วนของดาบเนี่ย มันก็เรียกได้ว่ามีทุกตัวในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ รวมถึงพวกเอสปาด้าด้วยนะ พวกเอสปาด้าเนี่ยมันจะยังไม่เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย มันยังไม่เข้ามาครับผมมันเลยทำให้ตัวละครที่เราเลือกได้เนี่ย มันก็จะเป็นแค่ตัวละครของเหล่ายมทูตนะครับ ที่เป็นตัวหายากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้าอุโนะฮานะนะครับ มีโยรุอิจินะครับ แต่ว่าโยรุอิจิเนี่ยเขาแจกฟรีนะ แล้วก็มี อุราฮาร่านะครับ มีปู่ยามะ มีไอเซนนะครับ มีเบียคุยะ แล้วก็เคียวราคุโทชิโร่นะครับ เคมปาจินะครับ มันจะได้ 15 เศษนะครับผม อันนี้คือมันจะเปิดวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 นะครับ เวลาเนี่ยก็ราวๆ 7 วันนะ ไม่รู้ว่ามันจะรี season เนี่ย มันรีปุ๊บแล้วมันจะมา ต่อกันเลยหรือเปล่านะครับสำหรับในโหมดเนี่ย ถ้ามันมาต่อกันเลย เราก็จะได้ทุกๆสัปดาห์เนี่ยได้ 15 เศษเลยนะสำหรับในส่วนของเศษตัวละครนะครับ มาดูกันที่เศษดาบฟันวิญญาณนะครับ เหมือนกันเลย ถ้ามันรีทุกสัปดาห์เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของดาบฟันวิญญาณนะครับ 1 เดือนใช่ไหมก็คือ 4 สัปดาห์เราจะได้ 100 พอดีนะครับผม มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นเพียง 1 เดือนนะครับ จะได้ดาบของอุนคิโอล่า แล้วตู้ของอุนคิโอล่าเนี่ยมันก็จะมาราวๆ 1 เดือนนี่แหละ มันจะมาตู้ที่ 5 นะครับ ตู้ที่ 5 ของเกมนี้เนาะ ตามเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ คือเราจะได้ดาบแล้วก็จะได้ตัวของอุนคิโอล่าด้วยนะครับ มันทำให้เราเนี่ยปั้นอุนคิโอล่าได้แบบสมบูรณ์แบบอะได้ทั้งดาบฟันวิญญาณ ได้ทั้งการทำ4ดาวนะครับ ดีมากๆเลย คือดาบมันมีหลายอันนะ ต้องอ่านชื่อดูดีๆนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเนี่ยก็กดเข้ามาดูได้ครับอย่างอุนคิโอล่าก็คืออันนี้เนาะมันก็จะมีบอกนะครับสำหรับอุนคิโอล่านะครับ แนะนำว่าให้เราเก็บให้ครบ 100 เศษก่อนนะครับ ถึงค่อยมาเปิดเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียหายนะครับ เรามาดูถึงวิธีการเล่นของโหมดนี้กันบ้างนะครับ โหมดนี้มันจะเปิดตอน 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่ามันจะลดลงมาชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ คือต้องบอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะสำหรับตัวละครนะ เราก็เลือกตามที่เราชอบก็ได้นะครับ เพราะว่าแพ้หรือชนะมันก็ได้แต้มเหมือนกันนะครับผมเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับสำหรับการที่เราจะแพ้หรือว่าชนะนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปั้นตัวเพื่อที่จะมาเล่นโหมดนี้นะครับ เพราะว่าเขามีตัวละครมาให้เรานะครับ มันเหมือนกันทุกคนนะครับ มันจะแย่งกันอะอารมณ์แบบแย่งตัวกันเล่นนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันขอ จับคู่ห้องก่อนนะครับ ถ้าใครอยากดูวิธีการเล่นแบบว่าละเอียดละเอียดก็ไปดูในไลฟ์ผมได้นะครับที่ผมไลฟ์ไปเมื่อตอนกลางวันเนาะโอเคประมาณนี้ มันก็จะมีคนได้เลือกก่อนเลือกหลังนะครับประมาณนี้สลับกันไปนะ ตัวที่เก่งๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเคียวราคุตัวนี้นะครับเคียวราคุ มีอิจิมารุงิน มีอิชินนะครับ แล้วก็ปู่ยามะผมจะเลือกเป็นปู่ยามะแล้วกันนะครับนานาโอะกับปู่ยามะเพื่อที่จะได้แบบใช้ skill ได้เนาะ มาครับแต่ไม่มียาจิรุนะถ้ามียาจิรุถ้าใครได้ first เนี่ยให้เลือกยาจิรุเป็นอันดับแรกนะครับผมเพราะว่ามันจะได้แบบว่าต่อ combo ได้ง่ายนะครับ ทีนี้เราเลือกมาแล้วเขาเอาเคียวราคุเราไปใช่ไหม เราก็ต้องเลือกตัว นะครับที่มันสอดคล้องกับเราหน่อย เอาเป็นในส่วนของอิชินกับ งินแล้วกันนะครับประมาณนี้ก่อน ส่วนตัว CC เนี่ยมีอยู่2ตัวก็คือลูเคียกับ ตัวของ ซาซาจิเบะนะครับซาซาคิเบะหรือว่าจิเบะเนี่ยแหละจำชื่อไม่ค่อยได้ซาซาคิเบะ นะครับ ก็จะมี2ตัวนี้ผมจะเลือกเป็นซาซาคิเบะแล้วกันนะครับโหชื่อแบบอ่านยากจังเลย ซาซาคิเบะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเลือกเป็น ตัวของ โคมามูระแล้วกันนะครับไปตัดตัวแท้งเข้าไปนะครับแต่ว่าเขาได้แท้งดี2ตัวไปแล้วนะเขาได้ในส่วนของจูชิโร่กับ เคียวราคุไปแล้วอ่ะมันเป็นแท้งที่ดีมากเลย2ตัวเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ยังพอได้อยู่ ตัวที่เขาน่าจะเลือกก็เป็นลูเคียนะ ไม่เห็นครับตะกี้นี้เขาเลือกช้าไปหน่อย ประมาณนี้เราก็จัดตำแหน่งนะครับแท้งก็มีอยู่ข้างหน้านะส่วนตัวที่อยู่แถวหลังก็ควรที่จะอยู่แถวหลัง คือแพ้ชนะเนี่ยเราก็ได้แต้มบวกเหมือนกันนะเน้นขยันลงนะครับเอาให้ได้120แต้มอ่ะใน1ซีซั่นอ่ะก็พอแล้วก็ไม่ต้องมาเล่นแล้วเพราะว่ามันเหนื่อย <laughs> อันตรงมันเหนื่อยนะครับแต่มันก็สนุกนะ แต่ถ้าเราเล่นแบบจริงจังอยากชนะมันก็ต้องคิดเยอะหน่อยอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใครได้เปิดก่อนไอเซนเปิดก่อนนะแล้วก็เป็นซาราคิซาราคิเนี่ยถ้าตี สังหารศัตรูได้จะตีต่อเนื่องนะโอ้เรียบร้อยเลย แรงมากเปิดมา2ตัว เอาปู่ไปกิน มาครับปู่ปึ้ง หายไปครึ่งเกือบครึ่งหลอด งินแทงต่อครับ เอาเป็นแทงแถวนี้แหละมา แทงไปครับโอ้โหเรียบร้อยเกือบหายแต่ว่าถ้ามีมายูริจะดีกว่านี้นะ โอ้โหแรงจริง เราต้องตีไอเซนไปก่อนแล้วกัน เขาถึกกันนะตัวเขาถึกมาก สลาคิ ดูพี่แกเด ปึ้ง เรียบร้อยโห คือโหดเหมือนกันนะมาเราก็โหดเหมือนกันเรา damage หมู่เขา damage เดียว <laughs> เขา damage เดียวอะเรา damage หมู่ไง ก็มาดิครับ ก็วัดกันไปเลย ปึ้ง อาจารย์กับลูกศิษย์ใครจะเก่งกว่ากัน ปึ้งเรียบร้อย <laughs> ก็ชนะนะครับคือเราแต้มตันแล้วอะ เราแต้มครบแล้วแต่เราก็มา เล่นกับเขาอีก อ่ะเดี๋ยวจะกดให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับว่า รอบนี้เราจะไหวกับเขาหรือเปล่า อ่ะรอบนี้ดับเดิมนะครับ เป็นแบบเดิม มาดูกันว่าเขาจะเลือกตัวไหนก่อนเขาได้ first อีกแล้ว คือมันเป็น real time นะอันนี้คือเจอกับคนจริงๆนะครับผมแต่ว่าคนละเซิร์ฟเวอร์กับเรา ดูได้นะว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนเอาเป็นเคียวราคุใช่ไหมเราก็เลือกดาร์ฟเดิมเลยครับปู่ยามะ มาครับผม แต่รอบนี้ผมว่าน่าจะเลือกซาราคิด้วยนะเพราะว่า ตัดตัวเขาไง ตัดตัวไปก่อนซาราคิมันแรงมากเลยเราต้องตัดเขาก่อนนะ โหเอางินไปเราเอาซาราคิแล้วก็ ตัว ซาซาคิเบะครับผมมา เดี๋ยวเราต้องเลือกตัวแท้งอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอุคิทาเกะแล้วกันนะครับอุคิทาเกะเนาะแล้วก็ ตัว damage อีกสักตัวหนึ่งนะครับเอาเป็นอิจิโกะแล้วกัน ไป โอเคประมาณนี้ เราก็รีบเรื่องครับประมาณนี้เลย เราจะเน้นเป็นปู่ยามะแล้วก็เน้นเป็น ซาราคินะครับสองตัวนี้ในการใช้ skill ส่วนอิจิโกะเราจะเอาไว้เป็นตัวเก็บงานนะครับรอดูก่อน มาเรามาลุ้นกันว่าเราจะชนะหรือเปล่าแต่ว่าแพ้ชนะมันไม่สำคัญนะเพราะว่ามันได้แต้มบวกเหมือนกันหมดนะครับผม คือตึงนะ <laughs> ตึงเหมือนกันนะ เขาจัดแถวอย่างนี้ครับผมเราต้องตีเป็น ตัวงินก่อนนะครับต้องตีเป็นเคียวราคุก่อนแต่ว่าเคียวราคุมันค่อนข้างถึกมากๆจิ้มมาครับซาซากิเบะ มาตีไปครับ เฮ้ยตะกี้นี้จิ้มคือเคียวราคุจิ้ม มาปู่ครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง จงเผาผลาญทุกสรรพสิ่งให้กลายเป็นเถ้าถ่านริวจินจักะ คือชิคไคของปู่นะ ถ้าเป็นบางไคก็ซังกาโนะทาจิ มีทิศทั้ง4ทิศ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ใช่ปะ <laughs> เหนือใต้ออกตก เหลือ50แต้มเหรอ เราช็อตไปดีกว่า มีโอกาสที่จะติดไอ้นี่ด้วย เฮ้ย ต่อไปเราไม่รู้ว่าเราจะปู่เราจะได้ใช้ skill หรือเปล่าเนี่ย mana พอเปล่า ไม่รู้ ลืมเลย ใช้ skill เพลินไปหน่อย ไม่น่าพอนะปู่ น่าจะได้30 mana ปู่ใช้40 mana โอ้โห ตึงเหมือนกันนะ อ่ะ ปู่เราก็อดใช้ skill เลย ต่อยไปธรรมดา ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยใช้ปู่ โอคิทาเกะยิงไปก่อนแล้วกัน ปิ้ว ทีนี้อิสโกะเราเก็บได้แล้วครับ ถ้าลูเคียเขาไม่แช่แข็งเราก่อน <laughs> อย่าแข็งนะขอร้อง โอ้โห หายเลยเหรอ พี่ชายเกินไปเปล่า ปึ้ง คือผมลืมไป ถ้าไม่ใช้ skill ของซาซาคิเบะเนี่ย เราได้ใช้ปู่แล้วเนาะ อันนี้ก็แบบเล่นพลาดไปหน่อยนึง ไม่เป็นไร คือเราต้อง mark ตัวไว้ก่อนเลยนะ แบบว่าเราจะใช้ skill ของปู่ยามะนะครับ เราก็จะใช้ของปู่ยามะนะครับ mark ไว้เลยว่าจะใช้ตัวนี้ต้องเก็บ mana ไว้เผื่อปู่ยามะนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ใครที่ยังไม่มาเล่นก็ควรที่จะสละเวลามาเล่นนะครับ ถ้าคุณจะเล่นเกมเนี้ยยาวๆนะครับผมก็ต้องมาเล่นโหมดนี้ด้วยนะครับ มีเวลา7วันนะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเรามีเวลาว่างก็ให้เข้ามาเล่นเลย เพราะว่าเดี๋ยวบางทีเราไปเจอเกมอื่นที่มันสนุกเนี่ย เราก็ไปเล่นเกมอื่นใช่ไหมล่ะ แล้วเราจะไม่มีเวลามาฟาร์มเกมนี้ครับผมก็ให้เราเนี่ย เล่นไปก่อนเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ